สวัสดีครับ วันนี้ทางเจ้าของเพจน้องขี้เกียจพี่พาทำโจทย์เนี่ย จะมาเฉลยข้อสอบ ONET ปี 65 นะครับ ONET ปี 65 ข้อนี้เขาบอกว่า อ่างบัวอัตโนมัติส่วนประกอบเป็นถังน้ำรูปทรงปริซึมใช่ไหม ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งมีความสูงเป็น 3 เท่า ของความยาวฐานแต่ละด้านก็คือ x ถูกปะถูกสร้างให้ติดกับฐานอ่างบัวสูง1/2 อ่างบัวก็คือนี่ไงฐานอ่างบัวมีความสูง1/2 โดยก้นอ่างเนี่ยเป็นรูป 3/4 ของวงกลมก็คือตัวนี้ ตัวนี้เลย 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 แล้วเขาบอกว่าถ้าถังน้ำเนี่ย ถังน้ำก็คือตัวสีเขียวๆเนี่ย ตัวสีเขียวนะ สีเขียวๆเนี่ย มีความจุ 24 ลูกบาศก์เมตร ความจุของน้ำมากที่สุดที่อ่างบัวรองรับมีค่าเท่าไหร่ถูกปะ24 คืออะไร คือพื้นที่ฐานคูณสูงถูกปะแบบนี้ พื้นที่ฐานคูณสูง พื้นที่ฐานนี่คืออะไร x กับ x ถูกไหม กลายเป็น x คูณกับ x คูณกับ 3x แบบนี้เท่ากับ 24 ดังนั้น 24 จึงมีค่าเท่ากับ 3x กำลัง 3 ถูกปะ ตัดกลายเป็น 8 ดังนั้น x มีค่าเท่ากับ 2 ถูกไหม 2 กำลัง 3 มีค่าเท่ากับ 8 เนอะ ถอดมา x เดียวได้ 2 ถูกปะ ได้ x เท่ากับ 2 แล้วเรารู้แล้ว ความสูงมีค่าเท่ากับ 6 ฐานมีค่าเท่ากับ 2 เนี่ย ไอตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับ 2 โจทย์ถามว่าความจุของน้ำมากที่สุดที่ฐานอ่างบัวก็คืออะไรอ่ะ ก็คือพื้นที่ฐานคูณสูงถูกปะ พื้นที่ฐานคูณสูง แต่ว่าพื้นที่ฐานคือวงกลมถูกไหม และเป็น3/4ด้วย ดังนั้นคือ3/4คูณกับพาย r กำลัง2คูณกับ1/2แบบนี้ ก็คือ3/4คูณกับพาย r ก็คือ2 2ตัว แล้วก็คูณกับ1/2 ตัด ข้อนี้ตอบ3/2พายครับ เป็นคำตอบ ไว้เจอกันข้อถัดไปนะครับผม